สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังรั้งตัวอังเดโอนาน่าให้อยู่ช่วยทีมในเกมเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนที่จะปล่อยให้เขาเดินทางไปช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับก่อนหน้านี้อังเดโอนาน่าก็ได้ทำการพูดคุยกับทีมชาติแคเมรูนโดยทางโอนาน่าขอชะลอการเดินทางเข้าร่วมแคมป์เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีความต้องการที่จะลงช่วยแมนยูในศึก เอฟ เอ คัพรอบสามในวันที่แปดมกราคมที่กำลังจะถึงนี้แหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าในตอนนี้ทีมงานของ eriktenhak กำลังเจรจากับทีมชาติแคเมรูนอีกครั้งเพื่อขอรั้งตัวอังเดโอนาน่าไว้ใช้งานในเกมลีกนัดเปิดบ้านรับมือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่สิบสี่มกราคมนี้แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังไม่มีการคอนเฟิร์มมาจากทีมชาติแคเมรูนในเรื่องการรั้งตัวอังเดโอนาน่าไว้ใช้งานต่อไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าเสื้อเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดของเจดอน sancho กำลังติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวกับ sancho และว่ากันว่ามีการพูดคุยและว่ากันว่าทั้งสองสโมสรในตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจาขั้นสูงสุดเกี่ยวกับค่าเหนื่อยของ sancho ซึ่งจะขึ้นอยู่กับว่าสโมสรแมนยูจะตอบรับเงื่อนไขของเสือเหลืองหรือไม่และการพูดคุยของทั้งสองสโมสรนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีอย่างไรก็ตามถ้าหากสโมสรแมนยูปล่อยยืมตัวเจดอน sancho ในช่วงเดือนมกราคมนี้สโมสรแมนยูก็อาจจะมีทุนทรัพย์ในการใช้จ่ายภายในสโมสรนั้นลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเนในตอนนี้เป็นเหมือนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหากสโมสรแมนยูได้รับข้อเสนอที่สูงสโมสรแมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยสกอตต์แม็กโทมิเนออกจากทีมแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าสโมสรแมนยูไม่ได้รับข้อเสนอตามเป้าที่พวกเขาตั้งไว้สกอตต์แม็กโทมิเนก็จะยังอยู่สโมสรแมนยูต่อไปเพราะสกอตต์แม็กโทมิเนเป็นส่วนสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดปัจจุบันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอฟโลซานผู้สื่อข่าวที่สองจาก อี เอส พี เอ็น นะครับที่ออกมาระบุว่าในการประชุมครั้งแรกของเซอร์จิมแรดคลิฟที่พบปะกับบรรดานักเตะทีมชุดใหญ่รวมถึง eriktenhak มีหัวข้อสี่หัวข้อดังนี้นะครับหนึ่งก็คือว่า eriktenhak สามารถทำงานของตัวเองไปได้เต็มจนจบฤดูกาลและจะถูกจับตามองจากฝ่ายบริหารและฝ่ายบริหารเองก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเต็มที่ถ้าหากว่า eriktenhak ยังทำงานอยู่นะครับสองนะครับก็คือว่าจาดอน sancho หมดอนาคตกับสโมสรแมนยูแน่นอนและสโมสรแมนยูนั้นก็ต้องการที่จะขายขาดนักเตะรายนี้เพราะไม่อยากให้ sancho เป็นตัวอย่างในเรื่องที่ไม่ดีของสโมสรและต้องการที่จะสร้างภาวะแวดล้อมที่สามัคคีกันมากขึ้น สาม การเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้จะมาจากการยืมตัวเป็นหลักไม่มีการเซ็นสัญญาแบบถาวรและ สี่ สโมสรจะปรับค่าจ้างของนักเตะให้สอดคล้องกับผลงานก็หมายความว่าถ้านักเตะผลงานดีก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้และถ้านักเตะผลงานไม่ดีก็จะลดค่าเหนื่อยลงนะครับก็อาจจะเป็นแบบประมาณว่าเป็นปีเป็นปีนะเขาอาจจะวิเคราะห์เป็นซีซั่นไปนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าสามปัจจัยที่ eriktenhak จะทำงานร่วมกับเซอร์จิมได้นั่นก็คือ หนึ่ง ผลงานในสนามต้องดีต้องจบ top four ไปลุ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสอง นโยบายหรือปรัชญาในการทำงานของเทนฮากเนี่ยต้องไปสอดคล้องกับนโยบายหรือปรัชญาของเซอร์จิมและ สาม ความสัมพันธ์ของ eriktenhak แล้วก็ความสัมพันธ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟต้องเป็นไปในทิศทางด้วยดีไม่มีการทะเลาะกันใดทั้งสิ้นหมายความว่าไม่มีปัญหากันนะครับถึงว่าจะผิดกันแค่ไหนนะครับขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าถ้าสมมติเทนฮากอยากจะได้นะครับแฟรงกี้เดยองเนี่ยแบบเขาอยากได้มาร่วมทีมมากๆนะแต่ถ้าว่าทางด้านจิมและคลิปมองว่าการที่จะดึงตัวแฟรงกี้เดยองมาค่าตัวก็อาจจะแพงแล้วก็อาจเสียเวลาในการดีลกับบาร์ซ่างั้นไม่เอาดีกว่าไปเอาคนอื่นมาดีกว่ามันอาจจะมีการขัดใจกันเล็กน้อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นนะฮะอ่ะมารอดูกันต่อไปนะครับว่าการทำงานของ eriktenhak ภายใต้การบริหารของเซอร์จิมเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรนี้จากลีกเอิงฝรั่งเศสและก็สโมสรอื่นๆทั่วยุโรปให้ความสนใจที่จะยืมตัวฟากุนโดเปลิสตีปีกขวาดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลิกเฟนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับโซล่าโซทายเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่และอนาคตของเขาหลังจากเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้แล้วสโมสรแมนยูมีแนวโน้มที่จะปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคมนี้เพื่อปล่อยให้นักเตะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำประสบการณ์มาช่วยสโมสรแมนยูในอนาคตนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิดเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่ออกมารายงานว่าโจฮูกิวจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีและคาดว่าเมื่อต่อสัญญาเสร็จแล้วสโมสรแมนยูจะปล่อยนักเตะรายนี้แบบยืมตัวโดยในตอนนี้มีสโมสรในลีกอังกฤษสองลีกไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนชิพที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของดอบลอสันนะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhak ต้องการรักษาอำนาจของตัวเองในบทบาทของการเลือกซื้อผู้เล่นเข้ามาสู่สโมสรแมนยูถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใหม่ฝ่ายกีฬาของสโมสรแมนยูก็ตามโดยคาดกันว่า eriktenhak จะพยายามอธิบายให้เซอร์จิมแรดคลิฟได้ฟังถึงเรื่องนี้เพื่อให้ตัวเองมีบทบาทในการร่วมงานกับจิมแรดคลิฟในอนาคตนะครับสื่อเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าถ้าหาก eriktenhak กระทำเช่นนี้การกระทำของ eriktenhak จะเป็นจุดที่น่าสนใจของบอร์ดบริหารแมนยูและอาจจะสร้างความแตกแยกของบอร์ดบริหารแมนยูในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโกลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาคว้าตัวแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ของอตาลันตาในเดือนมกราคมนี้ซึ่งการเจรจายังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นแต่สโมสรแมนยูกำลังสำรวจความเป็นไปได้ที่จะยื่นข้อเสนอไปให้สโมสรอตาลันตาพิจารณาเพื่อปล่อยตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในเดือนมกราคมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูภายใต้การบริหารของจิมแรดคลิฟต้องการให้แดนเอ็ดเวิร์ดและก็พอลมิเชลนะครับมาเป็นผู้อำนวยการที่สโมสรแมนยูโดยจะให้พอลมิเชลนะครับเป็นฝ่ายบุคคลในการสรรหาบุคลากรหรือการซื้อนักเตะเข้ามาสู่สโมสรแมนยูและแดนเอ็ดเวิร์ดนะครับก็เป็นตำแหน่งนี้เหมือนกันซึ่งในตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาและการทบทวนกันอยู่ว่าใครจะเหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาเป็นตำแหน่งนี้ที่สโมสรแมนยูภายใต้การบริหารของจิมแรดคลิฟในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเวสต์แฮมเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองสถานการณ์ของจาดอน sancho อย่างใกล้ชิดแต่เนื่องจากเดวิดมอยผู้จัดการทีมคนปัจจุบันไม่เต็มใจที่จะดึง sancho มาร่วมงานโดยเหตุผลหลักๆก็มาจากพฤติกรรมของ sancho ที่แสดงออกอย่างเห็นได้ชัดในปัจจุบันนี้รวมถึงค่าเหนื่อยของ sancho ที่สูงเกินไปทำให้เป็นอุปสรรคในการดึงตัว sancho มาร่วมทีมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไปเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกดังนั้นนะครับผมอยากให้พวกเราเราสาวกปีศาจแดงทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ทีมปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือเราสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ